คนนี้ก่อนแก้จมูกมีปัญหาซิลิโคนทะลุมาที่ปลายจมูกแล้วก็ถอดซิลิโคนพักนะคะ ตรงจุดที่วงเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่ามีความผิดรูปของปลายจมูก ก็คือปลายจมูกเนี่ยยุบบุ๋มลงไปค่ะ แล้วก็มีรอยแผลเป็นที่ปลายจมูกด้วย ตรงจุดที่ชี้นะคะก็คือปลายจมูกตัดค่ะ เป็นทรงที่ผิดรูปนะคะ ภาพขวาหลังแก้จมูกได้หนึ่งปี จะเห็นว่าทรงจมูกดูดีขึ้นแล้ว ตรงปลายจมูกดูเต็มขึ้นแล้วก็ยกขึ้นนะคะ รอยบุ๋มตรงปลายก็ดูจางลงด้วยนะคะ เคสนี้เนี่ยหมอแก้ไขด้วยเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ ก็คือใช้กระดูกอ่อนหูในการยืดปลายยกปลายค่ะ แล้วก็เลาะพังผืดจากภายในนะคะ เติมเนื้อตรงที่บุ๋มนะคะ ด้วยการใช้เนื้อเยื่อเทียมนะคะ สันจมูกเนี่ยก็คือเสริมด้วยเนื้อเยื่อเทียมแบบบางๆนะคะ ดูเป็นธรรมชาตินะ ก็จะเห็นว่าจุดปลายจมูกที่เดิมเป็นปัญหาของคนไข้เนี่ย ตอนนี้ค่ะดูดีขึ้นแล้วนะคะ ปลายดูเต็มขึ้นนะคะ ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ รอยยุบบุ๋มที่เป็นลักษณะของแผลเป็นเนี่ยก็ดูจางลงนะคะ อันนี้หลังแก้ไขหนึ่งปีนะคะ